ดีนะยับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมสำหรับใครที่เล่นแบบดอไม่เป็นนะใครที่แม่งเล่นแบบดอไม่เป็นก็คือเดี๋ยวมันจะสอนเล่นให้นะ
รถน่ารัก
แต่ผมอาจจะสอนเล่นไม่ค่อยดีเพราะผมอาจจะตุยบ่อยนะเกมอะ
เที่ยวฝัน
โอเคนะยับผมวันนี้ผมก็เกิดมาที
ช็อกโกแล่
เรียกว่าโรงแรมร้างนะ
ต อย่าฝัน
อาจจะเป็นโรงแรมผีสิงก็ได้ก็จะไปรู้
อูลาวี อย่าฝัน
มันมีหลายห้องให้จองกันทุกคน ห้องนี้สามารถใส่ได้4คนเลยเหรออู้ เข้าไปด้วยดิเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยดีดีทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องที่เรียกว่าเป็นห้องที่ มี4คนนะ ถ้าเกิดมี4คนคือน่าจะดีแหละ เพราะมันจะช่วยแบกเราได้ โอเค หลังจากนั้นเราก็รอ เสียงดอกลงหรือจมลิด ดอกวิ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 ดอกวิกวิอีแงะเสียงแดงอยากเป็นเจ้าของ
บอ บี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 อ๋อบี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 บอ
หนูเพิ่งอัดคลิปเองแม่หนูแค่ร้องเพลงรอเกมไงรอไอ้นี่มันเซ็ตอะ โอเคทุกคนนะครับผมตอนนี้เราก็เกิดมาแล้วนะ เราสามารถซื้อได้1อย่างนะครับผมนะ เราซื้อไฟฉายนะ เราซื้อไฟฉายหนึ่ง เรามีไฟฉายใช้แล้ว โอเค คนนี้จะเป็นคนแรกที่เข้าไปเอากุญแจให้เราใช้นะครับผมนะ โอเค ห้องนี้จะเป็นห้องทางยาวนะครับผมนะ สำหรับใครที่คิดว่าจะเล่นแมปดอดีไหมหรือว่าไม่เล่น อันนี้มันก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมว่าจะเล่นหรือไม่เล่น แล้วแต่เลย โอ้โห นี่เจอแล้ว โอเค เราเจอกุญแจแล้ว เราก็ไปไข โอเค สิ่งเดียวอย่างเดียวที่เราต้องการนะครับผมนะ
เล่นเกมได้มาก
คือเราต้องการอะไรรู้ไหม เราต้องการไฟฉายทุกคน คือถ้าเกิดไม่มีไฟฉายให้ใช้นี่ก็คือไม่ได้แล้วนะ โอ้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 มึงมีไฟฉายให้ไหมล่ะ yes ได้เหรียญมาแล้ว
เนี่ย รถนี้
ปัญหาก็คือถ้าเกิดเรามากับ
มีปัญหาจะมีขี้เหม็นมาด้วย
ตกใจหมดเรี่ยวเลย
จะมีขี้เหม็น ที่เป็น
โอเคทุกคนอย่าไปสนใจเสียงรอบข้างนะ ถ้าเกิดคิดว่าเสียงมันหนวกหูก็ ขอโทษด้วยนะครับผม โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงทางกับเพื่อนนะทุกคน ต่างคนต่างแยกย้ายหาของกันนะครับผมนะ อุ้ย คิดว่ามันออกไปแล้ว ตู้ทุกตู้มันก็เปิดหมดแล้วนะครับผมนะ ตรงนี้มีแสงสีฟ้าแสดงว่าต้องมีของ yes เจอของแล้ว ไป let's go สามสาว Power Puff Girl ทุกคน วิอีห้องนี้ใช่ไหมที่เป็นห้องที่เรา
Ozone ทำไมถึงบอกว่าเล่นเกมเป็นเล่นยูทูบทำยูทูบ
ก็ลองอัดคลิปสักหนึ่งคลิปได้เหมือนจะมีคนดู
ทำไมถึงเอาเกมมาทำยูทูบ
ฮะ
ทำไมถึงเอาเกมมาทำยูทูบ
ลองทำดูแค่คลิปเดียวคงไม่เสียหายหรอกแม่
แล้วมันโกหกใช่ไหมที่ทำอยู่เนี่ย
ไม่ได้โกหกอะไรอัดอยู่จริงๆอัดแบบอัดจริงๆเลย
โทรศัพท์ดูดู
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ห้อง แล้วก็มีรูปอีกบหน้าโง่ตรงนี้ด้วย
ไปเดอร์แมนมีหลังคาขา สามารถปีนเองได้
โอเคทุกคนดูซิว่าเราจะเจอสัตว์ประหลาดตัวไหนเอาจริงๆนะคือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยคือไม่เจอตัวอะไรเลย
เริ่มโมโหแล้วเนี่ยเริ่มโมโห
เอาจริงๆนะทุกคนคือเข้ามาแล้วคือไม่เจอตัวอะไรเลย
เลิกไปเลยบอส
แม่แต่ดูอัดคลิปอยู่จริงๆอัดอยู่จริงๆ
ไม่ต้องอัดหรอก
โอ้โหได้ตังค์ดิ
อ่ะเดี๋ยวเกือบลงทางแล้ว
เกือบลงทาง พ่อช่างมันเถอะพ่อ ช่างมันเถอะพ่อ ช่างแม่เขา ช่างแม่เขา ซูเปอร์ฮีโร่เอาไปเลย
โอเคนะยับผมวันนี้ผมก็จะ มาดูซิว่าจะเจอตัวอะไรไหมถ้า
ความเชื่อหรืออะไรไม่เลยสักอย่าง อะไรก็เชื่ออะไรสัก
แม่แต่ว่าหนูอัดอยู่จริงๆนะ จะให้หนูเลิกจริงๆเหรอหนูจะทำ YouTube อ่ะจะลง YouTube แป๊บเดียวเอง ห้องนี้มีแต่ตู้ทุกคน
โอ้หน้าตาซื่อๆเลยนะเดี๋ยวก็นะ
โอ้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 รัชมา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 ต้องเก็บรัชมาต้องแอบแอบ เวอร์ โนโหมันตายแล้ว
We can, we can, we want, we want. นี่ไง เราต้องเรียกสักกระเบือมันออกจากสักกระเบือออกมา
<coughs>
สักกระเบือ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 
ไปไว้
สัก
น้ำมันไฟแช็กของคุณหมดแล้ว
สักกระเบือมันหายไปแล้วเว้ย สักกระเบือมาอีกแล้ว โอ้ my god สักกระเบือทำไมถึงต้องมาเองด้วยฮะ สักกระเบือบ้า
เราก็ได้เจอตัวแรกแล้วครับผมและตัวที่มันบอกว่าแบบถ้าเกิดมันมาแล้วมันจะทำให้ไฟแบบไฟกระพริบกระพริบนะเป็นการส่งสัญญาณว่ามันกำลังมา มันก็คือเอรัสนั่นเองเอรัสมันก็เป็นแบบมันเหมือนจะเป็นหน้าคนอะหน้าคนที่เป็นแบบควันสีดำๆแล้วทุกคน ทางนี้อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะมีไอ ซิกวิ่งมาเปล่า เฮ้ยทุกคนเราเจอไฟแช็กแล้ว โอเคนะทุกคนเราไม่ต้องสนใจเพื่อนนะคือวิ่งไปเลยคือวิ่งแบบวิ่งไปเลยทุกคน คำเดียวเลยแต่ถ้าเกิดแบบอยู่ห่างเพื่อนมากเกินไปก็คือเราอาจจะตุยได้นะเพราะว่ามันจะมีตัว ไม่กล้าเข้าเลยกู โอเคทุกคนเราไม่โดนตัวอะไรเกาะหลังมานะ <coughs> เราจะใช้ไฟแช็กทีละครั้งนะครับผมเพราะว่าน้ำมันไฟแช็กเนี่ยมันมีความจำกัดเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ไปนานแล้วมันอาจจะหมดได้นะทุกคน โอ้โอ้โอ้ไอรัชมา รัชมา อย่าบอกแล้วว่าเพื่อนตุย โอเคนะทุกคนห้องที่ไอรัสมันมาแล้วมันน่าจะไม่มีตัวอะไรมาแล้ว โอ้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  พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทุกคนน้ำมันไฟแช็กเราจะเกือบจะหมดแล้ว แสดงว่าเราต้องตามเพื่อนเราไปอย่างเดียว โอเคนะทุกคน ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นมาเล่นนะทุกคน มันจะมีแสงสีเขียว ซึ่งมันจะเป็นคนนำทางให้เราอะมาหาห้องที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆมันก็จะไม่มีแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงไม่มี โอเคระยะผมวันนี้ก็ดูเหมือนว่า ลูกตาใช่เลย เผาได้ไหมลูกตาพวกนี้ ได้แกว่าแล้วว่าต้องไปทางซีกแน่นอนซีกต้องมา ใช่ไหม ใช่ไหม กลัวมากเลยตอนนี้ โอ้ยทางนี้ต้องตายแน่ๆ เตรียมวิ่งเลยเพื่อน มึงเตรียมวิ่งเลย โอเคทุกคนนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางซีกเลยนะ ได้เกียว่าแล้ว ไอ้ยางมาตอยเดินได้มันมาแล้วทุกคน โอ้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 ดื้อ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 
จะร้องเพลง
เสียงเพลงแบบโคตรจะ epic อะทุกคน เฮ้ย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 โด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 โอเคทุกคนขอจบแค่นี้แหละ เพราะว่าไอ้ซีกมันวิ่งเร็วมาก คือผ่านด่านนี้ไม่ได้สักทีเดียว เพราะฉะนั้นขอบายก่อนแหละ ไปละ